รื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยประเทศไทยไม่ควรไปต่อนะ วันนี้เราสามารถบริหารงาน แรงงานต่างชาติประเทศเขมรได้ละหนึ่งประเทศ นะครับ ก็คือคนที่ออกไปแล้วก็ออกไปเลยก็ไม่ว่ากัน นะครับคนที่ยังอยู่ ก็อยู่ต่อไป แต่ต้องอยู่อย่างถูกกฎหมาย เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้คุ้มครองดูแลคุณได้ ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่อยู่อย่างถูกกฎหมายแล้ววันหนึ่งอยากกลับบ้านไปแล้วก็กลับไปแต่ตอนนี้ขับเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่องชายแดนกันอยู่ส่วนคนที่ยังอยู่ในประเทศนี้ นะครับ ก็ถ้าอยู่อย่างถูกกฎหมายเราก็คุ้มครองดูแลคุณคุณก็เหมือนกับสมาชิกของประเทศเราเพราะคุณเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่คนที่ผิดกฎหมายก็ ถือเวลาโอกาสที่ทำให้มันถูกกฎหมายซะ แล้วอนาคตข้างหน้านะครับ เรื่องการนำเข้าแรงงานต่างด้าวนี่นะ จะต้องเอาเข้ามาเท่าที่จำเป็น แล้วต้องมาอย่างถูกกฎหมายด้วย ส่วนคนไทยเองนะครับ วันนี้ ค่าแรงมันขึ้นไม่ได้เพราะมีแรงงานต่างด้าวนี่แหละครับ คุณอยากได้ค่าแรงสูงๆคุณก็ต้องพัฒนาตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณทำงานได้กับเหมือนกับต่างด้าวเนี่ย ค่าตัวคุณแพงใครก็จะจ้างคุณ เขาก็ต้องจ้างแรงงานต่างด้าวเพราะมันถูกกว่า ดังนั้นถ้าอยากให้แรงงานไทยค่าแรงขึ้น ก็คือต้องควบคุมแรงงานต่างด้าว ถ้าแรงงานต่างด้าวมันหายาก ท้ายสุดมันก็ต้องยอมจ้างคนไทยในราคาที่แพงขึ้น ใช่ไหมแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้แรงงานไทยแพงกูเอาต่างด้าวเข้าต่างด้าวถูกกฎหมายไม่มีเอาแม่งผิดกฎหมายมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ครับ ไม่มีทางแก้ปัญหาได้เลยใช่ไหม ดังนั้นเราต้องกล้าที่จะตรงไปตรงมาได้แล้วอย่าดัดจริตกันเลย จะใช้แรงงานก็ใช้ไปต่างด้าวก็ไม่ว่าผมไม่เคยรังเกียจวันนี้ แต่ว่าอยากให้ทำให้ถูกกฎหมายครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยเพื่อทุกคนผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วผมก็ไม่เคยรังเกียจต่างด้าว แต่ควรจะทำให้มันถูกต้อง เห็นไหมแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศไทยยาก ต้องมาอย่างถูกกฎหมายเนี่ย มันก็จะได้ขจัดไอ้พวกแรงงานเถื่อน ขจัดไอ้พวกนักการเมืองชั่วไอ้พวกข้าราชการชั่วที่แม่งลักลอบขนแรงงานเข้ามา ใช่ไหมแค่นี้เองส่วนคนไทยถ้าคุณอยากได้ค่าแรงสูงคุณก็ต้องพัฒนาฝีมือแรงงานคุณ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณแม่งทำงานได้เท่ากับแรงงานต่างด้าวเขาก็ยอมเสียเวลาที่จะทำเรื่องนำเข้าแรงงานต่างด้าวแต่อย่างถูกกฎหมายจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าไง คนไทยบางทีแม่งฝีมือไม่มีเสือกเรื่องมากเลือกงานนี่ ใช่ไหมก็ต้องยอมรับนี่คือกติกาของสังคม ไม่ใช่จะเอาแต่ได้อย่างเดียวเอาใครเข้ามาแล้วทักทายผมหน่อยนะเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อยเร็ว นะครับ นะวันนี้ เรื่องแรงงานต่างด้าวผมไม่เห็นด้วยนะที่มึงจะไปเปิดรับเข้ามาใหม่ แล้ววันนี้ต้องเริ่มทำแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมาย อย่างน้อย ก็จะเป็นการกดดันคนไทยด้วย แล้วก็กดดันโรงงานด้วย ว่ามึงจะใช้แต่แรงงานถูกอย่างเดียวไม่ได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องพัฒนาตัวเองด้วย โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนั้นก็ต้องพัฒนาแล้วว่าบางอย่างเนี่ยมันใช้เครื่องจักรทำก็ต้องใช้แล้วนะ จะเอาแต่แรงงานถูกอย่างเดียวมันไม่ได้มันเป็นปัญหา โรงงานจะเอาไม่ไหวขาดทุนกัน ถ้าสู้เขาไม่ได้เพราะจะไม่ต้องใช้แรงงานราคาถูกก็ปิดไป จริงไหมเพราะว่าบริษัทคุณไม่มีประโยชน์เลย เพราะคุณไม่มีปัญญาจ้างคนไทยทำงาน ใช่ไหมคุณต้องการอย่างเดียวจะทำธุรกิจสร้างความร่ำรวยอย่างเดียว แต่ว่าโรงงานคุณคือ ปัญหาเป็นภาระ จะต้องนำเข้าแรงงานต่างด้าวเท่านั้น เพื่อจะมาผลิตสินค้าขายเอาอีกแล้วโรงงานนี้ไม่มีประโยชน์ปิดไปซะ แสดงว่าศักยภาพโรงงานนี้ไม่ควรส่งเสริมอีกต่อไปใช่ไหมครับ คุณไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณต้องอยู่ได้ด้วยเงื่อนไขพิเศษ ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวแล้วโรงงานเหล่านี้ต้องปิดตัวเอาแล้วมึงจะเปิดไว้ทำสากกระเบืออะไรอ่ะ เพราะเราต้องการโรงงานที่มีการจ้างงาน ควรจะจ้างแรงงานไทยด้วย มันจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแต่วันนี้มึงเปิดโรงงานอยู่ในประเทศไทยแต่มึงบอกมึงใช้แรงงานไทยไม่ได้เอามึงก็ปิดไปสิมึงก็ไปหา ไปเปิดที่อื่น หรือไม่ถ้ามึงจะอยู่มึงก็ต้องอยู่ให้ได้ภายใต้สภาวะของประเทศไทยไม่ใช่แม่งขนแรงงานเถื่อนเข้ามา โรงงานส้นตีนแบบนี้ปิดแม่งให้หมดเดี๋ยวกูจะไล่กวาดล้างด้วย ถ้าเกิดว่าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยกูจะไล่กวาดล้างโรงงานที่แม่งใช้แรงงานเถื่อนให้หมดเลย มึงไม่มีประโยชน์ในโรงงานแบบนี้จริงไหม มึงเปิดโรงงานในประเทศไทยแต่มึงจ้างแรงงานคนไทยไม่ได้ต้องนำเข้าแรงงานต่างด้าวเรื่องจะเปิดอะไรอ่ะ กูเห็นไอ้โรมพูดแล้วบางทีไอ้โรมมึงต้องโตหน่อยนะเว้ย อย่าเอาแต่กระแสไอ้ชิบหาย ประเทศไทยถ้ามันจะอยู่ได้ด้วยแรงงานต่างด้าวก็แสดงว่าผิด ประเทศไทยต้องอยู่ได้ด้วยคนไทยไอ้ชิบหาย ไม่ใช่ประเทศไทยอยู่ได้ด้วยแรงงานต่างด้าว พวกมึงนี่แม่งเพี้ยนนะ ประเทศไทยนี่นะแม่งโชคดี ที่ไอ้พรรคนี้มันไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ ไม่งั้นมันอาจจะชิบหายหนักก็ได้เพราะกูเริ่มดูแล้วพวกมึงแม่งเริ่มไม่เข้าท่า มึงให้ความสำคัญกับต่างชาติมากเหลือเกินน่ะ แต่กับมึงละเลยคนไทย มึงจะส่งเสริมแต่คนไทยเรื่องสวัสดิการแต่มึงไม่ส่งเสริมงานให้คนไทยทำ แต่จะเอาสวัสดิการให้คนไทยอย่างนั้นอย่างนี้ คนเสียภาษีก็ไม่มีอีก ใช่ป่ะ กูทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมวันนี้เราต้องอยู่กันที่ความจริงครับพี่น้อง ผมไม่เห็นด้วยที่จะ สนับสนุนโรงงานที่จำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวต่อไป ถึงเวลาแล้วโรงงานเหล่านี้ต้องปรับตัว ใช่ไหม ต้องใช้เทคโนโลยีก็ต้องใช้ เพื่อให้คุณสามารถดำรงธุรกิจต่อไปได้แต่ไม่ใช่ว่าถ้ากูไม่มีแรงงานต่างด้าวกูอยู่ไม่ได้อ้าวอย่างนี้ก็ชิบหายเลยครับพี่น้อง ประเทศอื่นเขาทำกันยังไงอ่ะ เวียดนามเขาทำกันยังไง เกาหลีก็ทำกันยังไง มาเลก็ทำกันยังไง ทำไมประเทศกูถึงแม่งต้องอยู่ได้ด้วยแรงงานต่างด้าว นะ นั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดได้ละ ไอ้คนไทยคนไหนถ้ามันเลือกงานนัก ก็ให้แม่งตกงานไป หมดเวลาแล้วที่จะมานั่งเอาอกเอาใจ คุณทำงานคุณเสียภาษี ถึงเวลารัฐบาลก็ดูเอาคนนี้อาชีพนี้รายได้ไม่พอรัฐบาลก็เติมเงินให้อันนี้เห็นด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นพวกมึงช่วยกันเสียภาษีก่อน แต่ก่อนที่ จะไปเก็บภาษีของคนทุกคนมึงก็ช่วยดูแลเรื่องการใช้เงินให้มีประสิทธิภาพก่อน ต้องปราบปรามคอร์รัปชันก่อน ถ้ามึงยังปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน ใครมันจะอยากเสียภาษี ดังนั้นผมไม่ดัดจริตอยู่แล้ว สอบได้สอบตกไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือผมต้องการเข้าไปแก้ปัญหา ไม่ใช่อยากได้คะแนนจนตัวสั่นจนกระทั่งลืมความเป็นจริง ฉะนั้นถ้าเกิดเลือกพรรคเศรษฐกิจ ผมจะเข้าไปแก้ปัญหานะ คนบางคนคุณกำลังทำตัวเป็นปัญหาอยู่หรือเปล่า บางทีถึงเวลาต้องปรับตัวกันแล้ว วันนี้ขอบคุณพรรคก้าวไกลมากเลยที่เติมคะแนนในพรรคเศรษฐกิจทุกวัน ขอให้ท่านรักษาอุดมการณ์ของพวกท่านต่อไปนะครับพวกมึงลุยกันแบบนั้นต่อไปขอบคุณคุณช่อ ที่ช่วยเติมคะแนนกับพรรคเศรษฐกิจทุกวันเลย ยิ่งคลิปคุณออกมาเท่าไหร่นะยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่นะยิ่งสสพรรคก้าวไกลพูดมากเท่าไหร่พรรคเศรษฐกิจก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นทุกวัน เห็นไหมครับ ยิ่งพวกมึงต่อสู้เพื่อต่างชาติเท่าไหร่ กูก็ยิ่งสบายไม่ต้องหาเสียงเยอะ วันนี้นะโอกาสทองแล้ว คุณต้องรีบเขียนประวัติคุณแล้วนะ อย่าส่งข้อความเข้ามานะอยากเป็นสสต้องทำอะไรบ้าง ผมบอกไอ้คนนี้นะมึงส่งชื่อให้กูหน่อยถ้าใครยังส่งข้อความมาแบบนี้นะส่งชื่อให้กูหน่อย กูจะจับหัวจับตาเป็นพิเศษแล้วว่าไอ้นี่นะ ถ้ามีตัวเลือกที่ดีกว่ากูเขี่ยมึงออกคนแรกแล้วกัน จะเป็นสสยังไม่รู้ตัวอีกว่าจะต้องทำยังไง ยังต้องถามกูอีก ประสาทแดกหรือเปล่า ไอ้คนในพรรคบางทีก็อย่าประสาทกันให้มากนะ มึงต้องตอบคำถามให้ชัดเจน ถ้าไม่เต็มใจทำงานกับพรรคออกไป กูต้องการคนสร้างพรรคไม่ใช่คนทำลายพรรค อยากเป็นสสแต่ไม่มีทุนเอา แล้วจะเป็นได้ไงครับ เดี๋ยวเข้ามาก็ถอนทุนอีก เป็นสสอย่างน้อยก็ต้องดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่ง ไม่มีใครการันตีว่าคุณจะสอบได้นะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณสอบตกคุณก็ต้องมีอาชีพของคุณดูแลตัวเองต่อไปแต่ถ้าคุณสอบได้กันแน่นอนคุณก็ต้องทิ้งอาชีพคุณชั่วคราว เพื่อจะมาทำงานในสสแต่มันมีเงินเดือนให้ แต่ว่าตัวเองยังดูแลไม่รอดจะมาดูแลประชาชนได้ไง ใช่ไหมตัวเองดูแลไม่ได้ดูแลครอบครัวก็ไม่ได้แต่เสือกอยากเป็นสส อย่างนี้ไม่ไหว ใช่ไหมฉะนั้น คนที่จะเป็นสสคือคุณต้องดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวให้ดีก่อน ผมดูตรงนี้ก่อนพื้นฐานอันดับแรกเนี่ยคนรอบตัวมึงยังดูแลไม่ได้มึงจะไปดูแลประชาชน มันเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นกูไม่มีทางเอาคนแบบนี้แน่ๆ แต่ถ้าบางเขตเนี่ยไม่มีคนเนี่ย อาจจะไม่ต้องขอยืมชื่อใครสักคนหนึ่ง มาลงสสให้กูหน่อย ลงมางั้นให้มันครบแต่ ลงแบบไม่สู้แต่อย่างน้อยมีตัวแทนพรรคเศรษฐกิจลงก็คือยืมชื่อมึงลง แต่ถ้าเกิดมึงเสือกกระแสพรรคมันดีแล้วมึงเสือกสอบได้โดยที่มึงไม่ต้องหาเสียงก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน เพราะบางเขตเนี่ยมันไม่มีคนจริงก็จะเป็นต้องส่ง เพราะว่าเราต้องการมีตัวแทนทุกจังหวัด ใช่ไหมอันนั้นวันหนึ่งนะเอ้ยเขตนี้แม่งหาผู้สมัครไม่ได้เว้ยไอ้ตัวแทนจังหวัดมึงหาใครสักคนเนี่ย เช็คประวัติมันให้ดีนะ ว่ามันไม่ได้มีประวัติแล้วก็เอาชื่อมันมาใส่แล้วก็ส่งมาในนามพรรคเพื่อเรามีผู้ลงสมัครครบทุกเขตกูก็เอาแบบนี้แหละเพราะกฎหมายมันทำแบบนี้นี่ เห็นไหม ดังนั้นมันจะมีสสที่ พร้อมสู้ เอาแบบนี้ คือคนไหนที่พร้อมจะเป็นสสเราดูไอ้คนนี้ต้องสู้ไอ้ก็เราก็ทีมงานพรรคอาจจะต้องลงไปช่วยกันหาเสียง แต่คนไหนไอ้เขตนี้ส่งชื่อไว้เฉยเพื่อให้เห็นว่ามันมีพรรคเศรษฐกิจอยู่บนโลกใบนี้อาจจะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ก็ต้องส่ง แต่สสเราอาจจะไม่เน้นสสเขตไม่เน้นเน้นปาร์ตี้ลิสต์ อันนี้คือ ยังไงเราก็ต้องได้เสียงข้างมาก ถ้าเราไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมันผลักดันนโยบายที่ผมพูดไปได้